สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะไปรีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่เรามีกันนะคะ จริงๆวันนี้อีกอาจจะอยู่ข้างล่างเนาะเดี๋ยว นี่นะไปดูกันเลยค่ะ แต่เขาไม่ตัดตอนนะคะ โอเคเดี๋ยวปล่อยลงก่อนนะไปดูชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นบราวนี่ ชิ้นที่สอง ปังแผ่นปมปัมกูดินคุมะ เอ้ยไม่ใช่ปังแผ่นปมกูดินนี้ปังแผ่นคุมะ ปังแผ่นรัดเนย แล้วก็อะไรอ่ะมันมีอัน ปังแผ่นรัดน้ำผึ้งนะคะ แซนด์วิช แล้วก็มากระลองกับยามโลค่ะสโลมกัน แล้วก็นี่นะเป็นยามโล โซ แล้วก็มีปังแผ่นนะคะ แล้วก็ซาลาเปาค่ะ นี่ สโลมมาก ปังแผ่น ชีสเค้ก เหมือนกันนะคะ เหมือนกับอันนี้เนาะแต่ว่าคนละสี มีสองอันนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ